ครับกันเร็ว สวัสดีครับสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ สวยๆหน่อย ครับผมสวัสดีครับครับมาพวกเรานะครับช่องพลายหนุ่มเสกครับผม ไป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  ทองคำจะทำอะไรนั่น ฮะ โอ้ เออ เออ โอ้เรียบร้อย ทำไมจะก้มหัวเหรอ โอ้ ต้องขึ้นลงบ่อยๆ
ครับว่าลูกสาวบุญมีแต่กลางของลูกสาวเสก
กินอะไรนั่นคืออะไร
มาของมา ต้อง
ทั่ว
ครับ
โอ้ อืม ป่าพันธุ์แท้ นี่เด้ไม่กินบ่นี่เครือนี่
ดิ
ดีเด้นี่เป็นยาเด้นี่
จ้าวะ
โอ้ทำไมเลี้ยงง่ายแท้
แบบรู้ไม่เจ้าบ้าเราจ้า
ฮะ คือเลี้ยงง่ายคักแท้ โอ้เลี้ยงง่ายมากครับ เมื่อกี้เดินมาควานเลนจะขึ้นก้มหัวเลยใช่ไหม เพราะว่าเขาเคยก้มอยู่แล้ว นี่ครับดูใกล้ๆครับ ตรงนี้ออกเป็นสีทองหมดแล้วนี่ <laughs> สีควานเลนยังไม่มีเวลาขัดสีชวีวันหน่อยใช่ไหม เริ่มอ้วน อ้วนขึ้นทุกวันแล้ว โอ้กินดีมาก สุดยอดเรื่องกิน ไหนมากินดูสิเครือนี่มันกินมัน
ถอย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  วิน
กินไหม โอ้ แม่นางจาตา อาเคีย
รอนะ
เออเปล่า ป่าพันธุ์แท้
จ้าจ้ามาเนี่ยแปะคือว่างานจ้า
แปะเยี่ยมห้อย
โอ้จ้ามาเป็น กำลังใจ
สุดยอดเรื่องกิน โอ้ สุดยอดเรื่องกิน ทองคำนี่เรื่องกินเรื่องใหญ่ พอเสกปีนี้ กินเหลือเยอะเลยครับ ออกกำลังกาย
ครับ
เวลาลงเขารับดีไหม
รับดีครับ
ฮะ
ครับบอกว่า
อ๋อรับดีอยู่ ควานเลนบอกว่าเวลาลงก็รับดี
ถ้าไม่ลืมครับถ้าไม่ลืมรับดีอยู่
ถ้าไม่ลืม
ถ้าที่มีลืมลืมก็ก้มหัวลง
โอ้ยังมีก้มหัวอยู่ใช่ไหม
ครับอันนี้ดึงเชือกนี้ ดึงเชือกนี้
อืม โอ้เอาไว้ใส่สวนหญ้าหน่อย เก็บเอาจนหมดเลยโอ้โห
เออวันจันทร์จ้ากับตัวยี่นับเฮีย วันจันทร์จ้าตัวจากเฮียเนาะ
งาสูงทรายเลยเนาะ
อืม
แต่สูงไม่แรงเท่ากับพ่อใหญ่ทองเงิน สูงนิดเดียวนั้นบิดอันนี้นิดเดียว
ครับ
น่าจะพอดี เออกินไหม สุดยอด กิมจีจริงๆเลี้ยงง่ายมาก ควานเลนบอกว่าสุดยอดเรื่องเลี้ยงง่าย
ครับ
ตั้งแต่ได้มาสามเชือกมีเชือกนี้แหละที่เลี้ยงง่ายที่สุด
ครับผม
แต่คอยดูตอนตกมัน
ครับ
แต่สองเชือกก่อนนี่ตกมันนี่ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
คำแสนเป็นไหม
ไม่เป็นไรครับ
เคยตกมันอยู่คำแสนใช่ไหม
ตก ตกทุกปีครับไม่ตกแต่
อ๋อ
ตกไม่ตกแต่สองปีแรก
สองปีแรกไม่ตก
ครับ
สี่ปีหลังตก
ตกเลยตกทุกปีครับ
อาการก็ปกติ
ครับเหมือนกันกับทองเงิน
แต่เชือกนี้เดี๋ยวดูก่อนว่า
ครับทีนี้ยังไม่รู้ครับ
จะเหมือนกันหรือเปล่า
ต้องติดตามตอนต่อไป
ต้องติดตามในตอนต่อไป <laughs> โอ้กินดีจริงๆครับ ดูสิ ไม่ให้เหลือเลย มีอะไรเหลือทองคำจัดหมดเลย วันจันทร์เอ้ยวันจันทร์ เฮ้ย อันนี้ขาว อันนี้เหลือง
ครับ
ผิวอันนั้นขาวตรงที่ หนุ่มเสกก็ขาวๆแต่อันนี้เหลือง แปลกจริง ลดความสว่างของหน้าจอเพื่อ โอ้ หน้าจอมันสว่างเกินบ่ กินดีมากสุดยอด ควานเลนบอกเลี้ยงง่าย ไปไปเดิน
ครับผมถอย ใช่
ไม่มีกลัวอะไรแล้วไม่เสียวอะไรแล้วเนาะ
ครับ
ลดความสว่างของหน้าจอเพื่อ ยืดเวลา การอัดบันทึก แตะหน้าจอ เพื่อกู้คืน ไปแล้ว เออ เครื่องร้อน ด้วยเหตุใดเนาะทำไมร้อนจัง